พิธีเปิดการแข่งขันพาราลิมปิกเกมส์เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นการแข่งขันอย่างเป็นทางการที่กรุงโตเกียว ซึ่งนับเป็นมหานครแห่งแรกของโลกนะครับ ที่ได้จัดการแข่งขันพาราลิมปิกเกมส์เป็นครั้งที่สอง หลังจากที่เขาพวกเขาเคยจัดมาแล้วในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ แต่ด้วยเหตุผลอะไรที่ทั้งฝ่ายจัดการแข่งขันรวมถึงคณะกรรมการพาราลิมปิกสากลถึงได้ให้ความสำคัญกับการแข่งขันในครั้งนี้มากเป็นพิเศษ เดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ อย่างแรกนะครับก็คือ Inclusive การผลักดันสังคมที่ทุกคนมีส่วนร่วมครับ พาราลิมปิกเกมส์หลายครั้งที่ผ่านมานะครับมีการกล่าวถึงนักกีฬาที่เป็นยอดมนุษย์หรือซูเปอร์ฮีโร่สะท้อนผ่านการแข่งขันกีฬาในสนามสำหรับผู้พิการทั่วโลกนะครับแต่สำหรับครั้งนี้เนี่ยคณะกรรมการพาราลิมปิกสากลได้ร่วมกับองค์กรระดับโลกหลายหน่วยงานนะครับจัดแคมเปญที่มีชื่อว่า We the fifteen ที่สื่อความหมายว่าประชากรโลกทั้งหมด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ล้านคนเนี่ยเป็นผู้พิการครับนับว่าเป็นแคมเปญรณรงค์ทางสังคมที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ก็ว่าได้ครับ เพื่อช่วยผลักดันสิทธิต่างๆของพวกเขาในการเข้าถึงโอกาสการใช้ชีวิตประจำวันที่เท่าเทียมกับผู้คนทั่วโลก โดยฝ่ายจัดการแข่งขันครั้งนี้นะครับยังได้ตั้งใจใช้มหกรรมกีฬาพาราลิมปิกเกมส์เนี่ยเป็นแรงขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงในกรุงโตเกียว ให้เป็นมหานครที่ทุกคนนะครับโดยเฉพาะผู้พิการสามารถเข้าถึงโอกาสและสถานที่ต่างๆได้อย่างเท่าเทียมกันครับ อย่างที่สองนะครับแล้วกรุงโตเกียวจะเปลี่ยนแปลงมหานครของพวกเขาอย่างไรจากพาราลิมปิกเกมส์ครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมานะครับเพียงหนึ่งวันหลังจากพิธีเปิดการแข่งขันเนี่ย ยูริโกะโคอิเกะนะครับผู้ว่ากรุงโตเกียวเนี่ยได้จัดงานแถลงข่าวเลยนะครับถึงเป้าหมายของการเป็นเจ้าภาพพาราลิมปิกเกมส์ด้วยการเปิดเผยโครงการต่างๆภายในเมืองที่ได้เริ่มต้นขึ้นไปแล้วนะครับประกอบไปด้วยการปรับเปลี่ยนห้องพักกว่า สามพันสองร้อย ห้องภายในกรุงโตเกียวให้เป็นห้องพักแบบ barrier free หรือไร้กำแพงกั้นเพื่อให้ผู้พิการหรือผู้สูงวัยนะครับที่เดินทางมายังกรุงโตเกียวเนี่ยได้มีห้องพักที่สะดวกสบายและสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างเต็มที่ภายในห้องครับ บันไดในสถานีรถไฟประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับได้ถูกนำออกและลิฟต์ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อให้ผู้โดยสารสามารถเข้าถึงแพลตฟอร์มและทางออกของสถานีโดยไม่ต้องก้าวขึ้นลงบันไดครับ สร้างประตูกั้นแพลตฟอร์มของสถานีรถไฟกว่า สามร้อยห้าสิบ แห่งนะครับที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียงสนามแข่งขันกีฬาและสนามบิน เปลี่ยนบันไดบนถนนนะครับและทางเดินบนระยะทางกว่า เก้าสิบ กิโลเมตรนะครับให้เป็นทางราบเรียบเพื่อให้ผู้ที่ใช้รถเข็นหรือไม้เท้าเดินทางสะดวกขึ้นรวมถึงได้ปูกระเบื้องทางเดินสำหรับผู้พิการทางสายตาเพิ่มขึ้นอีกด้วยครับ มาซาอากิ ซุวะนักกีฬาพาราลิมปิกเกมส์ประเภทเรือแคนูทีมชาติญี่ปุ่นนะครับได้ให้สัมภาษณ์กับ เอ เอฟ พี ยอมรับว่าสถานที่ต่างๆภายในกรุงโตเกียวเนี่ยได้รับการพัฒนาขึ้นจริงครับนับตั้งแต่โอลิมปิกและพาราลิมปิกเกมเริ่มต้นขึ้นครับ
オリンピック・パラリンピックの招致が決まってからなんかは特にだと思いますけれど、うん、ハードの面はどんどんその間も進み続けて、それを使う人の立場からの声っていうのも変わってきたように思います。その競技をしている人っていうのは確かにすごいことはやっているんですけれど、それは決して超人ではなくて自分と同じ人間なんだなっていうふうに思ってもらいたいです。国が違う、えー、性別が違う、いろんな特徴が違う中で、たまたま障害っていう目に見えやすいものが違っているだけの人たちがある一つの競技をやっているというものです。まあ、東京オリンピック・パラリンピックでこれまでハードの整備進めてきましたけれど、一緒に心の整備も進めてきたつもりです。ただそれは心の方は特に追いついてないかもしれない。でもこれから心を追いつかせるには、これまで作ってきたハードのものをしっかり使って、たくさんの人が街に出て一緒に暮らして、長い目をで見つめて、パラリンピックのレガシーっていうのをこの都市東京に根付かせ、世界に発信していくことになるといいなと思っています。
มาถึงอย่างที่สามนะครับก็คือการใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีเสริมสร้างโอกาสให้กับทุกคนในสังคมครับ หุ่นยนต์ที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นะครับไม่ใช่กิมมิคของร้านที่ใช้ระบบ automation หรือควบคุมโดยรีโมทจากพนักงานภายในร้านนะครับแต่นี่คือหุ่นยนต์ต้นแบบที่มีชื่อว่าโอริฮิเมะที่ใช้เทคโนโลยีในการช่วยสร้างโอกาสให้กับผู้พิการที่ไม่สามารถเดินทางมาทำงานที่ร้านได้ครับ โดยร้านแห่งนี้นะครับมีชื่อว่าดอนคาเฟ่เป็นผู้ประกอบการร้านอาหารภายในกรุงโตเกียวโดยเจ้าของร้านได้ใช้หุ่นยนต์เป็นสื่อกลางเชื่อมทางให้พนักงานสามารถรับออเดอร์พูดคุยถึงสภาพอากาศหรือแม้กระทั่งผลการแข่งขันกีฬากับลูกค้าภายในร้านได้ครับแม้ว่าพวกเขาจะนั่งทำงานอยู่ไกลจากร้านหลายร้อยกิโลเมตรหรือแม้กระทั่งจากต่างประเทศครับซึ่งภายในร้านตอนนี้มีพนักงานทำงานอยู่ประมาณ ห้าสิบ คนทั้งในและนอกญี่ปุ่น โดยเคนทาโร่โยชิฟูจิผู้จัดการร้านรวมถึงผู้ก่อตั้งบริษัทหุ่นยนต์ โอริ Laboratory ยอมรับว่าลูกค้าที่มาที่ร้านเพื่อสื่อสารกับผู้คนที่อยู่เบื้องหลังเจ้าหุ่นยนต์โอริฮิเมะตัวนี้ครับ
だからこのお店は決して織姫に会いに来たいお客さんがいるわけではなくって、織姫の向こうに操作をしている人がいて、その人を認識して、その人にまた会いに来ようっていうふうに来てもらえる。その人が社会に参加できるということを考えている場ですので、えー、そういう意味においては人工知能がここで判断して全てをやろうというふうに、えー、働くっていうふうなものは我々とコンセプトが異なります。
ด้านมิชิโอะ อิไมพนักงานควบคุมหุ่นยนต์ก็ยอมรับนะครับว่าการทำงานลักษณะนี้ช่วยให้เขามีความสุขมากขึ้นครับ
けど、あの、社会貢献というか、 <clears throat> 生きているからにはその、働くことによって社会に何かを還元したいってやっぱり人間思うので、そこの部分とよっぽど何かに触れて、その社会の歯車になれる方が幸せだと僕は思います。はい。
นั่นก็เป็นองค์ประกอบสำคัญต่างๆนะครับที่ช่วยผลักดันสู่ความสำเร็จของการแข่งขันพาราลิมปิกเกมส์ในกรุงโตเกียวครั้งนี้นะครับซึ่งนอกเหนือจากแรงบันดาลใจที่เราได้รับจากนักกีฬาในสนามแล้วเนี่ยแต่วันนี้นะครับดูเหมือนว่าแรงบันดาลใจในสนามได้ช่วยสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับชีวิตของผู้คนในวงกว้างมากขึ้นอย่างชัดเจนและได้ตอกย้ำแก่นสารนะครับของการแข่งขันกีฬานั่นคือการสร้างพื้นที่ที่ทุกคนสามารถแข่งขันเพื่อเป้าหมายของตัวเองได้อย่างเท่าเทียมกันด้วยกฎกติกาเดียวกันครับ สำหรับการแข่งขันพาราลิมปิกเกมส์ครั้งนี้นะครับก็มีนักกีฬาทีมชาติไทยกว่า เจ็ดสิบ คนนะครับที่ลงแข่งขันแฟนกีฬาชาวไทยก็อย่าลืมติดตามเชียร์และให้กำลังใจทัพนักกีฬาทีมชาติไทยของเรากันด้วยนะครับ